กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักด้านเกษตรมูลค่าสูง สร้างเสริมให้อาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้าน เป็นกลไกหลักร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหา และพัฒนาภาคการเกษตรของหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยยกระดับการผลิตสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น โดยการบูรณาการการทำงานด้านการเกษตรร่วมกัน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้เกิดเป็นรูปธรรม จังหวัดพัทลุง โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง คณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัด ร่วมกับอำเภอ ดำเนินการสำรวจและคัดเลือกรายชื่อหมู่บ้าน เพื่อเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ตำบลละ 1 หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น 65 หมู่บ้าน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประสานแผนพัฒนาหมู่บ้านจากผู้ใหญ่บ้าน เพื่อศึกษาความต้องการของหมู่บ้าน 2. เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2564 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง นำข้อมูลผลการคัดเลือก เสนอในที่ประชุมส่วนราชการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อพิจารณาคัดเลือกพื้นที่นำร่องหนึ่งพื้นที่ คือ บ้านทุ่งยาว หมู่ 11 ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาชนิดสินค้ายางพารา 3. จัดเวทีรับฟังความคิดเห็น เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัด จังหวัดพัทลุง ร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง 4. เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2565 จังหวัดพัทลุงแต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน 5. เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 จังหวัดพัทลุง โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมจัดทำแผนธุรกิจด้านการเกษตร ร่วมกับผู้แทนเกษตรกรในพื้นที่ 6. ผลการดำเนินงานแผนธุรกิจ 4 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการการเพิ่มมูลค่าสินค้ายางพาราสู่มาตรฐาน GMP เพื่อสร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการตลาดไปสู่ต่างประเทศ 2. โครงการเพิ่มมูลค่าสินค้ายางพาราสู่มาตรฐาน FSC ให้แก่เกษตรกร ในการปรับเปลี่ยนการทำสวนยางแบบเกษตรกรรมยั่งยืน ในการสร้างความสมดุลของระบบนิเวศ ควบคู่กับการเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ 3. โครงการศึกษาวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากยางพารา เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าจากผลผลิตยางพาราให้มีความหลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการของตลาด สร้างงาน สร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น 4. โครงการพัฒนาฝีมือแรงงานในกระบวนการผลิตยางพารา แรงงานกรีด แปรรูปขั้นต้น ให้มีความสามารถในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน
ครับผมผู้ใหญ่มนูน สุขรัตน์หมู่ที่11ตำบลโคกม่วงอำเภอเกาะชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับกับการสำหรับพื้นที่หมู่ที่11ในการดำเนินการของพื้นที่นะครับการจุดเด่นของพื้นที่หมู่11ในเรื่องของการรวมคน รวมกลุ่มนะครับในวันนี้หมู่11ของเรานะครับในเรื่องของรวมคนเนี้ยมีกลุ่มองค์กรที่ใหญ่นะครับ ในเรื่องของการออมเงิน ไม่ว่าสหกรณ์ยางในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านโคกม่วงจำกัด สหกรณ์เครดิตยูเนียนออมทรัพย์บ้านตุงยาวกลุ่มวิสาหกิจนะครับร่องกลุ่มเนี้ยก็มีเงินออมทั้งหมดนะครับและก็ในวันนี้ทุนหมุนเวียนทั้งร่องกลุ่มเนี้ยอยู่ประมาณเกือบ200 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นความจุดแข็งเหล่านี้นะครับจึงได้ขับเคลื่อนชุมชน ในเรื่องของเงินทุนเนี้ย ส่วนหนึ่งนะครับชุมชนสามารถดูแลตัวเองได้นะแต่ถ้ามี ทุนจากภายนอกมาหนุนเสริมเนี้ย เราก็เดินชุมชนจะเดินพาพี่น้องเดินเนี้ยเร็วขึ้น เรื่องของระบบนิเวศเรื่องของการจัดการน้ำในเรื่องของการสร้างควายต่างๆเนี่ย ประมาณเกือบ200-300ตัว เพราะฉะนั้นน้ำสมบูรณ์แล้วก็เลยสร้างชุมชน อยากจะมาส่งเสริมเกษตรกรในเรื่องของพืชแซมให้เต็มรูปแบบเพื่อจะมีรายได้ รายวันรายเดือนรายปี นอกเหนือจากสวนยางก็คืออยากให้พี่น้องนอนหลับ นะแต่ถ้าเราทำยางแบบจืดจืดเดียวเนี่ยพี่น้องนอนไม่หลับเพราะเนื่องจากถ้าวันไหนคนมืดหรือคน ตกเนี่ยก็พยายามอีดูคนหรืออะไรต่างๆคนแรงก็พยายามมีตื่นขึ้นกรีดยาง แต่ถ้ามีรายได้ในสวนยาง ที่มีรายได้ประจำวันประจำเดือนประจำปีเนี่ยพวก สละอินโดพวกผักเมี่ยง เขาก็สามารถเก็บผักเมี่ยงขายตัดสละอินโดขายเขาก็มีรายได้รายวันรายปีเนี่ย เขาไม่ได้กรีดยางเขาก็อยู่ได้เพราะยางนะวันนี้ภาวะ เรื่องของอากาศเรื่องต่างๆเนี่ยปีหนึ่งไม่เกิน200เจ้าที่เขากรีดได้เพราะฉะนั้น ใน365วันเนี่ยเขายังเหลือเวลาที่ว่างอีกเยอะเพราะฉะนั้นตามรูปแบบ เหล่านี้มาตามเรื่องของกระบวนการสวนยางปลอดภัย ก้าวไปสู่สวนยางพรีเมียมต่างๆเนี่ยเกษตรกรจะมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่องของ ความมั่นคงทางอาหารครัวเรือนมากขึ้นนะครับ
นอกจากนี้ โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ยังช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตในภาคเกษตรในระดับพื้นที่ ไปสู่สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร รวมทั้งยังสร้างความมั่นคงทางรายได้ ที่นำไปสู่การพึ่งพาและจัดการตนเอง การดำเนินงานทั้งหมดนี้ เป็นการสร้างกลไกการมีส่วนร่วมในการพัฒนาภาคการเกษตร ให้บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติต่อไป